สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการซื้ออาหารเสริมไฟโตวี่นะคะเนี่ยค่ะ วิธีสังเกตนะคะว่าอันไหนคือของแท้และของปลอม นะคะ สิ่งแรกเลยก็ ดูที่กล่องนะคะว่ามีรอยแกะฉีกขาดไหม การซีลของพลาสติกยังอยู่ดีไหมยังครบไหมนะคะ สิ่งที่สองก็คือ นะคะ ไฟโตวี่ของแท้เนี่ยจะมีบาร์โค้ดทั้งหมด สามจุดนะคะ จุดแรกก็ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีอย.กำกับภาษีอยู่ตรงนี้นะคะ บอกรายละเอียดเราเลยนะคะ จุดที่สองก็เป็นสติกเกอร์แปะนะคะอยู่ด้านนี้เหมือนกัน ค่ะ ส่วนจุดที่สามก็จะอยู่ด้านในกล่องนะคะ ด้านในกล่องเลยเราแกะออกมาเราก็จะสังเกตได้ว่าข้างในกล่องเนี่ยจะมีบาร์โค้ดอีกหนึ่งจุด และสิ่งสำคัญเลยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำเลย ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จรับเงินที่เราซื้อสินค้า ในใบเสร็จก็จะมี เขาเรียกอะไรใบเลขที่กำกับภาษีที่อยู่บริษัท Successmore ที่แน่นอน แล้วก็มีเบอร์โทรนะคะที่สามารถติดต่อได้นะคะ หากท่านมีข้อสงสัยหรืออยากปรึกษาเหมียวนะคะ โทรมาได้นะคะ แล้วก็ถ้า อยากติดต่อตัวแทนจำหน่าย โทรมาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเหมียวยินดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ